สวัสดีครับ รีวิวเบส ติดไฟ LED นะครับผม ตัวนี้เป็น ไฟ ระบบเดียวนะครับแต่ว่า เพิ่มตำแหน่งที่ หัวนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งที่ side dot นะครับ side dot ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงด้านหน้านะครับ สวิตช์ไฟจะเป็น ตรงนี้นะครับ3ทางนะครับ3ทาง แล้วก็ เป็นไฟสีส้ม อันนี้ set up เรียบร้อยแล้วนะครับสปาด้วยนะครับ เปลี่ยนจุก volume เป็นสีดำ นะครับ set up สปาลูกค้าให้สปาด้วยสปาก็คือทั้งหมดเลยนะครับ แล้วตอนนี้ลูกค้าก็จะเพิ่มเป็นระบบชาร์จไฟในตัว ครับ ถ่านลูกค้าให้เจาะไว้ ประมาณนี้นะครับ ใช้ ที่ชาร์จถ่าน เป็น Type C ครับผมของโทรศัพท์ นะครับ ทั่วไปที่เป็น Type C ถ้ายังไม่เต็มก็จะเป็นสีแดงนะครับเต็มแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็พอแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จริงๆแล้วคอมีร้าวด้วยนะครับ ก็ซ่อมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับผม